รู้เห็นเป็นบุญ
นี่คือคำสอน นี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงค้นหา ทรงค้นพบ ก่อนหน้านั้นมืดมนอนธการ ไม่มีใครเนี่ยออกจากทุกข์ได้ ไม่มีใครเข้าใจว่าทุกข์มันมาจากไหน เกิดเพราะเหตุใด เราจะร่วงพ้นทุกข์ได้อย่างไร
สวัสดีครับ ผมอ๋อนัทนาหลุมบางพลีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดป่าพิสิฐบ้านนากอกอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนั่นเองครับ เรามีภารกิจสำคัญอันหนึ่งก็คือการน้อมถวายพระไตรปิฎก
ตั้งใจจะถวายแบบสิบกว่าปีมาแล้วต้องการจะถวายวัดที่จำเป็นใช้จริงๆแต่หาไม่ได้นะ
ดีใจมากค่ะ ฝันมานานแล้วที่จะได้มาถวายพระไตรปิฎกความฝันนั้นเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกิน อยากจะทำจริงๆ
มันตื้นตันใจศรัทธาที่เราทำมันรู้สึกว่ามันถูกต้องแล้วพระอาจารย์ท่านก็เป็นพระปฏิบัติที่ดีแล้ววัดนี้ก็ยังไม่มีจริงๆอ่ะ
คือมันรู้สึกดีใจอะที่ทำให้พ่อแม่เขาได้ทำบุญในที่ที่เขารู้สึกปลาบปลื้มใจอะมันคุ้มค่ากับการมา ตอนแรกก่อนที่จะมาก็กังวลนะแบบโหไกลอะแต่พอมาถึงแบบถ้าเราไม่มาคือเราเสียใจไปตลอดชีวิตเลย เราก็รู้สึกแบบว่าดีใจมากนะ จริงๆอันนี้พูดจากใจนะที่แบบได้เจอแบบกลุ่มมูลนิธิบูรณพุทธแล้วได้เจอพี่อ๋อแล้วได้แบบได้มาได้ทำบุญกับพระอาจารย์ที่นี่แบบมันจะเป็นสิ่งที่มันจะติดตรึงไปในใจของเราอะค่ะ
การให้ธรรมทานย่อมชนะการให้ทั้งมวล เพราะการให้ธรรมทานนี้เป็นการเปิดประตูแห่งความรู้ เปิดประตูแห่งความใคร่การศึกษา ให้แก่ภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่อยากจะมาค้นหาพระดำรัสของพระองค์ว่าทรงตรัสเรื่องอะไรบ้าง ตรัสคำสั่งสอนอะไรบ้าง จึงเป็นกุศลเจตนาที่ดีมากทีเดียว ขอปัญญาที่สว่างไสวอันทุกท่านพึงมีจากการปฏิบัติธรรมจากการถวายพระไตรปิฎกนี้จงบังเกิดขึ้นและนำทางสู่ความสงบความสุขความหลุดพ้นความคลายจากทุกข์ทั้งมวลได้โดยเร็วพลันเทอญ
มรรคผลนิพพานอยู่กับการกระทำการดูการรู้การเห็น ไม่ดูไม่รู้ไม่เห็นนั่น ดูอะไรดูลมดูบุญ ดูสวรรค์ก็ว่าได้ นี่ขาดตรงนี้นะเมืองไทยเมืองพุทธชาวไทยชาวพุทธขาดตรงนี้ นี่เพราะฉะนั้นถ้าผู้มีสติปัญญา ฉีดวัคซีนของพระพุทธเจ้านี่ไม่มีปัญหา ปืนยิงไม่ถูกหรอกใจ ไม่ใช่เฉพาะโควิดกี่สายพันธุ์กี่สายพันธุ์ไม่เข้าถึงใจ มันเข้าถึงจะนี่แหละตัวบูดตัวเน่าตัวเฒ่าตัวแก่ สังขารร่างกายของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่เป็นมรดกของคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ตัวเรา ตัวเราคือใจ หรือไม่ใช่เหรือไม่ถูกต้องหรือหลวงปู่พูดอยู่นี่ นั่นในตัวของเรามีกายก็มีใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ใจสั่งทำให้อะไร นั่นเป็นนายไหม เป็นนั่งนิดๆหน่อยๆใจก็ไปบอกว่าเอ้ยฉันปวดฉันปวดฉันเจ็บฉันเจ็บ นี่นั่นเห็นไหมตัวใจมันไปบอกว่าเจ็บปวดกายมันจะเจ็บอะไรเป็น หืม ของบูดของเน่าของเฒ่าแก่ทำไมไปของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่เวลาไปเยี่ยมศพ ได้ถามไหมว่าทำไม หืมทำไมคุณนอนอยู่ในที่นั้นไม่ลุกไม่ตื่นทำไมไม่เจ็บไม่ปวดเป็นอะไรขาดอะไร ถามดูสิถ้าตอบไม่ได้ก็ถามใจเราดูสิก็ขาดลมใช่ไหม อย่างอื่นมีหมดแข้งขาหูตา ไม่มีอย่างเดียวคือลมลมไม่มีใจหนีแล้ว นั่น ตัวที่บอกว่าไปนั่งนิ่งๆหน่อยเจ็บปวดเจ็บปวด ก็ตัวนั่นแหละตัวเป็นนายนั่นแหละ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจมีศีลมีธรรม ใจไม่มีศีลมีธรรมนั่น อะไรมีอยู่ในใจไม่ใช่อยู่ในกายนะ มีบาปหรือบุญบุญญาณิปรโลกสมิงนั่น ถ้ามีบุญบุญพาใจไป ปรโลปรโลกหน้า ถ้าไม่มีบุญไม่เคยเห็นบุญบาปปรโลกสมิง ฮะ บาปพาใจไป นั่น เข้าใจให้รีบเร่งนะในบทสวดอนิจจาวัฏสังขาราคนเราเกิดมามีแก่กับตาย คนเราเกิดมามีแก่เจ็บตายนั่น รีบเร่งขนขวยก่อสร้างบุญกุศลสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญทานศีลบุญ บำเพ็ญทานศีลภาวนาที่ยังมีชีวิตอยู่นี่เถิดอย่าท่านให้ความตายมาถึงถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วก็เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ได้พบพระพุทธศาสนานี่ทีเดียว
รู้เห็นเป็นบุญ